ไปเจอร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งที่แสงพุ่งทะลุออกปากเลยจริงๆ แล้วคืออยากให้ mass มากๆ เพราะวัตถุดิบเอยใดคือสดฉ่ำส่งตรงจากญี่ปุ่นรสชาติคือที่สุด ยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราสองคนจะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้าน KABOCHA sushi สาขาเซ็นทรัลพระราม 9 ที่นี่เป็นร้านที่รวบรวมวัตถุดิบคุณภาพ ส่งตรงจากญี่ปุ่นทุกวัน และมีเมนูให้เลือกมากมายหลากหลายแบบนี้กันเลย ระหว่างนั่งรออาหารก็จะได้น้ำซุปและออเดิร์ฟอร่อยๆแบบนี้ มาทานเล่นกันก่อนนะ
เปิดกันที่เมนูใหม่ล่าสุดของร้านมาเสิร์ฟแล้วกัน Kushi Katsu เป็นของทอดสไตล์โอซาก้าที่ทอดมาแบบกรอบ crispy ได้ใจสุดๆ มีทั้งกุ้งขาวเนื้อปลาแซลมอนและหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ความอร่อยให้ 11 เต็ม 10 ไปเลยเพราะอร่อยเกิน
ต่อกันเลยกับเมนูที่ damage แรงมาก กับ Sashimi set C ที่ยกขบวนมาทั้งแซลมอนโฮตาเตะฮามาจิและอากามิ แต่ละชิ้นคือไม่ได้เสิร์ฟมาแบบเล่นๆ ชิ้นคือหนาคือใหญ่เบิ้มทานเข้าไปคือเต็มปากเต็มคำ เนื้อปลาหวานสดฉ่ำอร่อยจนจะ crazy เลย
และขอแนะนำอีกหนึ่งเมนูใหม่ของร้านที่สาย healthy จะต้องกรีดร้องกับ Salmon Avocado Salad แซลมอนเสิร์ฟมาแบบชิ้นใหญ่ชิ้นโต ทานคู่กับอะโวคาโดและผักสดราดน้ำสลัดลงไปให้ฉ่ำๆแบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วทาน จานนี้บอกเลยว่า enjoy eating สุดๆ ส่วนอันนี้สาย cheese lover คือไม่สั่งไม่ได้เลยกันเมนูนี้ Lava Roll ที่เสิร์ฟมาแบบร้อนๆชีสเยิ้มๆชิ้นใหญ่เบ้อเร่ออร่อยเต็มคำแนะนำให้สั่งมาลองเพราะดีมาก
พูดได้เต็มปากว่าถ้าใครคิดถึงซาซิมิสดๆ อาหารญี่ปุ่นวัตถุดิบพรีเมียม รสชาติที่ทำดีทำถึงแบบนี้ แนะนำเลยว่าต้องมาที่ร้าน KABOCHA sushi นี้เลยเท่านั้น
มาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย